จัดให้เลยฮะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะมาเลียนแบบสูตรเมนูผัดไทยของเชฟป้อมผัดไทยรสชาติแบบเชฟป้อมนะครับผมหน้าตามันก็จะออกมาข้นๆแบบนี้กลิ่นเป็นยังไงครับคุณ
กลิ่นมันมั่วพี่มันมีเปรี้ยวมีหวานมีอะไร
แล้วก็ตอกไข่เป็ดลงไป
ครับผม
สามสองไปฮะ
เนี่ย नमस्ते आयोमो EaterOat Channel มาชู
มึงมาอีกแล้วเนี่ย
มาอีกแล้ว <laughs> ใช่คนชอบเยอะนะช่วงเนี้ย
คนชอบมึงเหรอ อันนี้เขาบอกเหรอ
ไม่คิดไปเอง
โอ้ยเวนถ่ายกูกัน
<laughs> เออ
เอาไปถ่ายก่อน
ครับครับ
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมทุกคนนะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของ EaterOat วันนี้ครับทุกคนครับอันนี้คือนี่เรียวๆเลยบรรยากาศคือก่อนหน้านี้เราถ่ายคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปขนมถ้วยยักษ์ฮะทุกคนครับซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มั่นใจเลยว่าผมจะมีลงให้ทุกคนไหมตามที่ดูคลิปมาเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนึงตอนนี้สี่สิบนาทีแล้วฮะ
ยังไม่สุก ยังแฉะ
ผมก็เลยเฮ้ยนัดเราจะต้องถ่ายเอาไว้อีกคลิปนึงว่ะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีลงถ้าสมมติคลิปนี้มันไม่สำเร็จนะทุกคนนะเรื่องของเรื่องฮะทุกคนครับก่อนหน้านี้เราถ่ายคอนเทนต์เกี่ยวกับเชฟฝรั่งทำอาหารไทยนะครับผมแล้วเราก็เอาเอามาลองทำตามดูแล้วคนชื่นชอบมากนะครับผมแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งเลยที่เขาแบบคอมเมนต์มาเยอะมากบอกพี่โอ๊ตทำผัดไทยกอร์ดอนแรมซี่หน่อยหลายคนถามว่ากอร์ดอนแรมซี่คืออะไรกอร์ดอนแรมซี่นี่คือเชฟระดับโลกนะผมใช้คำว่าระดับโลกเลยนะแล้วก็เขาเป็นพิธีกรของรายการมาสเตอร์เชฟของฝรั่งแล้วคนบอกว่าพี่โอ๊ตทำผัดไทยของกอร์ดอนแรมซี่หน่อยแต่ว่ามันติดตรงปัญหาว่าผมไม่รู้ว่าเขาใส่วัตถุดิบมากน้อยแค่ไหนใส่อะไรบ้างเพราะว่าในคลิปอะเขาอะมันจะไวๆหน่อยผมก็เลยไป search ดูใน YouTube เราทำของกอร์ดอนแรมซี่ไม่ได้แล้วอ้าวมีโค้ชมาสเตอร์เชฟไทยทำเหมือนกันนี่ เชฟป้อมครับทุกคนครับนะครับผมเขาทำ channel YouTube เป็นของตัวเองแล้วเชฟป้อมนะครับผมชื่อว่าครัวชั้นสูงนะลองไป search ดูนะรายการของเขาอะชื่อครัวชั้นสูงแล้วก็ถามว่าผมเคยไปกินฝีมือของเชฟป้อมไหมไม่มีปัญญาฮะ อย่างเดียวที่เราจะสามารถกินของเขาได้คือทำตามเขาหรือว่าเออวันนี้ผมก็เลยจัดให้เลยฮะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะมาเลียนแบบสูตรเมนูผัดไทยของเชฟป้อมแล้วก็ด้วยความที่ผมดูคลิปเขามานะเชฟป้อมบอกว่าเป็นผัดไทยที่สามารถทำได้ที่คอนโดไม่ยากแปลว่าง่ายมาก
เมื่อไหร่ที่ป้าป้อมบอกไม่ยาก มันก็คือ ง่ายมาก
ง่ายต้องคู่กับโง่ฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะให้นัดมาทำ เออช่วงนี้มันดังแล้วคลิปล่าสุดมันดังแล้วนะครับผมเออแต่ก่อนอื่นนะผมเดี๋ยวผมให้ความรู้กันก่อนอันนี้ก็มาจากคลิปของเชฟป้อมเลยนะครับถ้าเราพูดถึงผัดไทยเราจะนึกถึงสูตรโบราณถามว่าสูตรโบราณนี่โบราณแค่ไหนผัดไทยแม่งมีมาแค่ไหนเขาบอกว่ามาจากยุคจอมพลปพิบูลสงครามจอมพลปนี่มึงคุ้นๆไหมจอมพลปยุค คือเขาบอกว่าจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่ง
ฮะ
รวมๆนะเขาไม่ได้แบบเป็นรวดเดียวนะเขามีแบบเว้นช่วงแต่รวมๆแล้วสิบห้าปีอะประมาณสิบห้าปีอะเกือบสิบห้าปีเป็นนายกที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดของไทยป่ะ
นานสุดแล้วพี่
ไม่แน่หรอก กูดูทรงแล้วเผลอๆไอ้ตัวนี้เลยด้วย
ครับผม
มึงไม่ต้องไปแข่งกับเขาเลยนะเขาบอกว่าจอมพลปเนี่ยเขาอยากให้แบบคนไทยแบบได้กินอาหารที่มันเป็นแป้งแต่ไม่ใช่ข้าวบ้างแล้วผมก็เลยเป็นที่มาของผัดไทยนะครับผมแล้วก็ยุคนั้นเนี่ยเขาบอกว่าของคนไทยเนี่ยกุ้งแห้งมะขามเปียกมีติดบ้านแล้วก็เป็นวัตถุดิบหลักที่สำหรับการใช้ทำผัดไทยด้วยนะครับผมอ่ะอันนี้คือที่มาที่ไปของผัดไทยแล้วด้วยวันนี้ด้วยคำคำพูดเดียวเลยผมติดอยู่ประโยคเดียวของเชฟป้อมเลยแล้วผมเขาบอกว่าทำได้ที่คอนโดไม่ยากผมก็เลยจะให้ไอ้นัทเป็นคนทำเมนูนี้เลยเอาง่ายจริงไหมเอาลองดูเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะให้มันเป็นคนทำเมนูของเชฟป้อมมาดูกันว่ารสชาติฝีมือแบบเชฟป้อมเราจะพยายามจำลองให้เหมือนเลยนะผัดไทยรสชาติแบบเชฟป้อมรสชาติมันสมควรจะเป็นยังไงนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มาดูกันฮะ
เตรียมตัวเละได้เลยพี่เนี่ย
แล้วนี่อะไรเนี่ยอันนี้เนี่ยเนี่ย
อันนี้ขนมยังนึ่งอยู่เลย
ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่าเนี่ย
คนอื่นเขานึ่งกันครึ่งชั่วโมงเราล่อไปชั่วโมงนึงแล้วฮะ
ผมก็เลยไม่รอแล้ว
ใช่
กูทำผัดไทยเลยดีกว่า
ครับผม
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำผัดไทยสูตรเชฟป้อมกันเลย
ใช่พี่
นะครับผมอันดับแรกเชฟป้อมบอกว่าผัดไทยเนี่ยใจสำคัญมาเลยนะเขาบอกว่ามันอยู่ที่ซอสอ่าเราต้องทำซอสผัดไทยก่อน
ครับพี่ อ๋อ
ถ้าเราทำซอสผัดไทยได้แล้ว ผัดกี่จานกี่จาน เราก็ได้รสชาติเหมือนเดิมทุกครั้งค่ะ
ซึ่งส่วนผสมของซอสผัดไทยเนี่ยมีอยู่สามอย่างตรงนี้นัดแนะนำหน่อย
อ่านี่พี่เตรียมให้แล้วใช่ไหม
กูเตรียมแล้ว
ครับผม
คือพอมึงมาทำเนี่ยกูต้องเตรียมใส่จานเอาไว้เป๊ะๆมึงแค่เทใส่หม้อแค่นั้นเอง
อ๋อ คือพี่กะปริมาณไปแล้วด้วย
เรียบร้อยแล้วไม่ต้องทำอะไรแค่เทใส่หม้อแล้วผมอ่ะอันดับแรกคือมีน้ำปลา
อ๋อ แล้ว อ่า
น้ำปลานะครับตรงนี้เราใช้หนึ่งร้อยกรัม
ผมใส่เข้าไปเลยนะพี่
ใส่ใส่เลยใส่เลยครับผม
อ่า
ยากไหมยากไหม
ผมไม่ยากแค่เทเฉยได้เยอะเนี่ยวันนี้ยังไงก็ต้องอร่อยพี่รอบแก้มือ
<laughs> นะครับผมสองคือ
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลปี๊บครับ
<laughs> เอาน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับผมตรงนี้ใช้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบกรัม
ครับผม ฮะ
นะครับผมอันนี้ผมลดทอนจากเชฟป้อมลงมาครึ่งหนึ่งแต่ถ้าสมมติใครจะทำตามเชฟป้อมก็คูณสองเข้าไปจากของผมอะนะครับผมแล้วก็คุณก็เก็บเอาไว้ได้เก็บใส่ขวดแล้วเวลาจะเอามาทำก็เทออกมาผัดแค่นั้นเลย
ครับผม อ๋อ ได้พี่ อันนี้
นี่เราก็จะมีตัวนี้ครับทุกคนครับอันนี้คือน้ำมะขามเปียกฮะใช้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบกรัมเหมือนกันนะครับผมใส่ลงไปเลย นะครับผมอ่าใส่เข้าไปอันนี้คือสามรสชาติของซอสผัดไทยฮะนัทแล้วผมเอามาเคี่ยวตั้งไฟไว้แล้วก็พอเดือดเนี่ยเขาบอกว่าให้ลดไฟลงแล้วก็เคี่ยวต่อไปอีกประมาณสิบห้านาทีอ่าถามว่าเคี่ยวเพื่ออะไรเพื่อให้ไอตัวกลิ่นของมะขามเปียกเนี่ยบางทีกลิ่นมันแรงเคี่ยวให้ตัวกลิ่นของน้ำมะขามเปียกเนี่ยมันลดลงนิดนึงตามสูตรของเชฟป้อมนะ
อ๋อ ฮะ
มาไอยูทูบเบอร์
มาอีกแล้วแนะนำวัตถุดิบอีกแล้ว
อ่าเมื่อกี้นี้เราทำซอสไว้แล้วแล้วผมระหว่างนี้เรามาแนะนำวัตถุดิบอื่นกันดีกว่า
ได้พี่
นะครับผมผัดไทยมีใส่อะไรบ้างนะครับ
อันดับแรกนี่เลยพี่เต้าหู้
นะครับผมอันนี้เราเอามาหั่นตามเชฟป้อมเลย
ใช่พี่
นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันอันดับต่อไปฮะตัวนี้คือกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งฮะ อันนี้เราก็จะเอาไปทอดเหมือนกัน
นะครับผมไปทอดเหมือนเต้าหู้เลย
ใช่พี่
นะครับผมแล้วก็เชฟป้อมบอกว่าตัวกุ้งแห้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้แบบอย่างดีนะอย่างดีมันจะตัวใหญ่มันจะตัวแน่นมันจะเนื้อแน่นก็จริงแต่ว่าการทำผัดไทยเนี่ยเราไม่ได้ต้องการที่มันแน่นขนาดนั้น
อืมพี่ก็เลยซื้ออย่างห่วยมา
เราไม่ได้อย่างห่วยซื้อแบบเกรดกลางๆอ่าตัวเล็กๆอันนี้เชฟป้อมพูดจริงๆนะ
อ๋ออ๋อ
กุ้งแห้งดีเนื้อจะเยอะกินอร่อยจริงแต่เวลาเอาไปทอดเอาไปผัดแล้วแข็งค่ะ
อันดับต่อไปฮะ
อันนี้หอมฮะหอมแดงซอย
นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ให้กลิ่นในผัดไทยนะกลิ่นดีนะตัวนี้นะ
ใช่พี่
อันดับต่อไปอันนี้คืออะไรฮะ
ใช้โป๊ะอ่ะพี่
อันนี้คือใช้โป๊หวาน
ใช้โป๊ะหวาน
เอามาสับละเอียดเหมือนกัน
ใช่พี่
นะครับผมแล้วมีอะไรอีกฮะคุณ
แล้วก็จะเป็นพวกผักพี่
อันนี้คือผักที่ใส่ลงไปด้วยแล้วก็ใช้กินเคียงด้วยนะครับผมอันดับแรกก็จะมีเป็นกุ้ยช่ายใบกุ้ยช่ายสดอ่ะนะครับผมตัวนี้เอาไว้ใส่ตอนผัดเลยนะครับผมแล้วอันนี้ก็เป็นถั่วงอกถั่วงอกก็ใส่เข้าไปด้วยเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้เอาไว้กินแก้มนี่ก็คือหัวปลีเอาไว้กินแก้มกับผัดไทย
ครับผม ครับผม โอเคพี่
นะครับผมอ่ะต่อไปมีอะไรอีกครับคุณ
ไข่พี่ไข่เป็ดนี่
ทำไมต้องใช้ไข่เป็ดครับคุณครับ
เพราะว่าพี่ซื้อมาพี่
แค่นั้นเลย
<laughs> เออผมก็ไม่รู้
โอ้พี่เตรียมให้ผมครับ
ใช่ครับ <laughs> มันอยู่ในนี้
ครับผมเชฟป้อมบอกว่ามันต้องใช้ไข่เป็ดเพราะว่าไข่แดงมันจะมัน
ต่อไปก็นี่ฮะถั่วกับพริกครับผม
อ่าคือถั่วป่นกับพริกป่น
ใช่พี่
ถ้าเป็นสูตรโบราณจริงๆอ่ะเขาใส่ลงไปเลยนะคุณแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันจะมีพวกคนที่แพ้ถั่วลิสงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอามาใส่แยกอันนี้คือวัตถุดิบหลักๆแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ฮะ
จริงเหรอพี่ อ่า เส้นพระอาทิตย์ฮะ
อะไรอ่ะ
พระอาทิตย์
มันคือเส้นจันทร์ตาพระอาทิตย์ฮะทำให้งงๆทำไม
ใช่
<laughs> สรุปมึงพระอาทิตย์หรือพระจันทร์
<laughs> นั่นดิพี่
มันคือเส้นจันทร์เส้นจันทร์คือเส้นที่คล้ายๆเส้นเล็กครับคุณนะนี่ผมให้ดูเส้นจันทร์เนี่ยมันมันจะมีความใหญ่แล้วก็หนากว่าเส้นเล็กไหมคลิปเนี่ยเชฟป้อมเขาใช้เป็นเส้นเล็ก
อ่า ผัดไทย
ส่วนเส้น แน่นอนค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กซึ่งอาจจะเป็นเส้นจันทร์
อ๋อ
แต่ว่าขนาดมันเท่าเส้นจันทร์
อ๋อ
ผมก็เลยงงๆผมก็เลยอ่ะเห็นเห็นเห็นจากในภาพเนี่ยมันน่าจะเป็นเส้นจันทร์ผมก็เลยซื้อเส้นจันทร์มาอันดับต่อไปคือเริ่มผัดได้เลย
เข้าใจ คือเราต้องเอาพวกนี้ใส่เข้าไปในซอสใช่ไหมพี่
ใส่ไปทำเหี้ยอะไรเอาไปผัดแยกดิ
<laughs> อ๋อคือเราผัดแล้วค่อยใส่ซอสที่หลังนี่เหรอ
เออ
ครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราได้นี่มาแล้วพี่
อันนี้คือส่วนประกอบของซอสผัดไทยครับทุกคนครับ
ใช่ซอส
นะครับผมหน้าตามันก็จะออกมาข้นๆแบบนี้กลิ่นเป็นยังไงครับคุณ
กลิ่นมันมั่วพี่มันมีเปรี้ยวมีหวานมีอะไร
<laughs> เป็นกลิ่นของหลักๆคือกลิ่นของน้ำมะขามเปียก
ใช่พี่
แต่ว่ามันก็ตามตามเชฟป้อมบอกเลยนะคือมันจางลงจากตอนแรกอยู่นะทุกคนนะ
ฮะ ใช่ครับผม
ลองชิมไหมนะลองชิมดิรสชาติมันเป็นไง
มันกินได้จริงใช่ไหมพี่
กินได้
มันหวานมันมีความหวานมากกว่าพี่
หวานนำ
หวานหวานเปรี้ยวๆอร่อย
เค็มไหมเค็มไหม
ไม่ไม่ไม่ค่อยเค็ม
อันนี้คืออร่อยเลย
อร่อยเลย
อันดับต่อไปเดี๋ยวเราต้องทำอะไรครับคุณ
นี่เราจะผัดเต้าหู้
เต้าหู้ทอดเอาไปทอด
ใช่เอาไปทอดใช่พี่
อ่าเชฟป้อมบอกว่าทอดให้มันพอคงตัวให้ตัวด้านนอกมันแข็งแค่นั้นพอแล้วก็หลังจากทอดเต้าหู้เนี่ยจะเป็นการทอดกุ้งแห้งนะทุกคนครับนะผมทอดให้มันมีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นมา
ผม ได้
นะ ไปไหนอะมึงมึงไปไหนอะ
มันมัน มันกระเด็น เดี๋ยวนะ
<laughs> วุ่นวายเหลือเกิน
อ่า
อันนี้เป็นเต้าหู้แบบคนละแบบกับที่เราเอามาทำของคลิป Jamie Oliver นะ
ใช่อันนั้นมันจะเป็นเต้าหู้เละ
ไอคลิปเจมี่มันเป็นเต้าหู้อ่อนส่วนตัวนี้คือเต้าหู้แข็งนะทุกคนครับเต้าหู้แบบเต้าหู้จีนอะทุกคนทอดให้มันพอเกรียมๆนิดนึง
ครับผม ครับผม
ให้มันดูแบบมีความไม่ไหม้หน่อยๆนะครับทุกคนนะ
โอเคครับพี่เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะใส่กุ้งลงไปเลย
ไม่ทอดแยกเลยมึงถามกูก่อนดิ
อ้าว <laughs> อ๋อเราต้องตัก
เฮ้ยทอดแยกกัน
ตักออกมาก่อนนี้เหรอ
เออเราตักออกมาก่อน
อ๋อโอเค
นะครับ
<laughs> ผมเกือบใส่แล้ว
ถ่ายกูก็ต้องถ่ายดูมึงก็ต้องดูโฟกัสกูก็ต้องกด
เนี่ย
อ่ะอันดับต่อไป
อ่ะใส่กุ้งแห้งฮะ
อ่า
อ่า
อันนี้ใช้ไฟแรงได้แต่ไม่ต้องนานนะทุกคนครับเอาให้มันพอมีกลิ่นหอมเปลือกดูกรอบๆหน่อยแค่นั้นพอเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้นะทุกคนนะ อ่าผมว่าพอได้แล้วนะครับผมเพราะว่าตัวกุ้งแห้งเนี่ยจริงๆมันกินได้เลยนะอ่าตักขึ้นมาได้เลย
อ่ะ ครับพี่
ผมมึงจะตักหมดกูว่า
ไม่
ไหม้แล้ว
ต่อไปเราจะทำการลวกเส้นครับพี่ เรามีเรามีน้ำ
ไม่อธิบายใดๆทั้งสิ้นอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะผมน้ำมันที่ใช้ทอดกุ้งแห้งกับเต้าหู้ฮะเขาบอกว่าไม่ต้องทิ้งนะเราใช้ในการทำผัดไทยเลยเพราะว่ามันมีกลิ่นของเต้าหู้และกลิ่นของกุ้งแห้งอยู่นะผมหลังจากนี้ฮะเชฟป้อมบอกว่าเราจะต้องลวกเส้นซึ่งเส้นที่เราซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่าบางทีมันมีความแข็ง
เรามีน้ำอยู่แล้ว อ๋อ ครับผม
ถ้าเรามัวแต่เอาไปผัดเลยแล้วต้องเติมน้ำเติมน้ำเนี่ยวัตถุดิบอื่นมันจะสุกก่อนมันจะเละก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วผมเพราะฉะนั้นเราแค่เอาตัวเส้นเนี่ยไปผ่านน้ำให้มันมีความนุ่มๆหน่อยแล้วถามว่าเราจะลวกเส้นจากตรงไหน
นี่ไงพี่
เรามีตั้งนึ่งไอตัวขนมถ้วยไว้อยู่
ขนม ใช่ฮะ
ข้างล่างมีน้ำอยู่แล้วเราง่ายๆเลยเราใช้น้ำตรงนี้เลย
โอเคครับผมนี่ต่อไปเราจะทำการลวกเส้นนะครับพี่
นะผมก็หยิบเข้ามาประมาณหนึ่งหยิบมือนะนะผมผมว่าเออประมาณประมาณนี้ได้อยู่นะใส่ลงไปเลยฮะใส่ลงไปในน้ำที่เรา
ใช่ อ่า
ทูอินวันไหม
ใช่ใช่
แค่นี้พอเลยช้อนขึ้นมาเลย
อ๋อไม่ต้องรอพี่
เอาพอให้มันนุ่มๆนะผมช้อนขึ้นมาได้เลย อ่าเอาเอาให้พอมันสะดุ้งสะดุ้งน้ำครับทุกคนครับแค่ผ่านน้ำเชฟป้อมบอกเอาแค่ผ่านน้ำเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปทำสุกโดยการผัดต่ออยู่ดีอันดับต่อไปครับทุกคนครับเชฟป้อมบอกว่าเราจะใช้น้ำมัน
ครับ ฮะ ฮะ
ตัวที่เราทำการทอดเต้าหู้กับกุ้งแห้งไว้ใช้ประมาณหนึ่งทัพพี
ใช่พี่
นะผมแล้วก็ตอกไข่เป็ดลงไป
ครับผมให้ให้ผมเอาถ้วยมาก่อนไหม
ตอกได้
จริงไหมเนี่ย
<laughs> เอามาทำไมอ่ะ
ผมกลัวเปลือกมันลงผมไม่ค่อยกล้าเลย
อ่า
อื มได้อยู่
พอพอตอกไปแล้วทำยีๆเลยฮะยีๆเลย เอาสุกประมาณนี้สุกสุกนิดนึงพอแล้วตักขึ้นมาเลย ตักขึ้นมาได้เลยฮะทุกคนนะ เอาสุกไม่ต้องมากครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปผัดต่อนะครับผมเอาให้สุกประมาณนึงหลังจากนี้ครับผมใส่หอมแดงแล้วก็ใช้โป๊ลงไปผัดนะอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ
อ่ะ อ๋อ ครับผม
หอมแดงหนึ่งช้อนนะครับผมแล้วก็ใช้โป๊หนึ่งช้อน
ฟังครับผม ครับผม
อ่าผัดเลยฮะคุณผัดให้พอมีกลิ่นหอมฮะผัดเข้าไปฮะพอเริ่มมีกลิ่นหอมเอ้ยเริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว
อ่ะ อันนี้ สักพักเอาขึ้น
ไม่
อ๋อ
อันดับต่อไปใส่เต้าหู้ที่เราทอดไว้กับกุ้งแห้งลงไปผัดต่อเลยอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ
เนี่ย สุดท้ายมันก็ใส่อยู่ดีนะพี่
นะ แต่จริงๆปริมาณตรงนี้เชฟป้อมบอกว่าตามตามที่ชอบได้เลยนะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะฮะผมเห็นเชฟป้อมใส่หนึ่งช้อนโต๊ะผมก็ให้ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะ อ่าหนึ่งช้อนโต๊ะฮะ
โอเคครับผมพอตรงเครื่องเราเริ่มหอมนะครับผมเราจะ
อันนี้คือหอมแล้วใช่ไหม
หอม <laughs> น่าจะหอมแล้วแหละ กลิ่นในนี้ก็กบตอนแรกผมมั่วหมดแล้ว <laughs> ไม่รู้กลิ่นจากไหน
แล้วผมคือเชฟป้อมบอกว่าผัดให้มันเข้ากันแล้วก็พอมีกลิ่นหอมเนี่ย
ฮะ
ให้เราเอาเส้นที่เราได้ทำการลวกน้ำผ่านน้ำไว้ลงใส่ไปผัดต่อได้เลยนะครับ
อ่า
ผัดเลยครับคุณนัทนะ
มันผัดยังไงให้มันแตกอะพี่
ยียีหน่อยยียีหน่อย
เนี่ยฮะ อย่างที่เห็นแล้วฮะ <laughs> สุดท้ายพี่ทำเองง่ายสุดแล้ว
กูดูแล้วกูหงุดหงิดมาก คือหลังจากนี้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะใส่เอา
เอาไปเลยพี่ทำเลยเดี๋ยว
อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ
เนี่ยมันก็เหมือนที่คอมเมนต์เขาบอกอะพี่
ว่า
ผมเหมาะกับการเป็นตากล้องที่สุดแล้ว
หลังจากนี้ครับผมมื้อนี้เราทำการผัดเครื่องไว้แล้วนะครับผมหลังจากนี้ฮะพอผัดเส้นเริ่มนิ่มๆแล้วเชฟป้อมบอกว่าให้เราใส่ตัวซอสที่เราได้ทำเตรียมมาไว้เชฟป้อมบอกปริมาณตามชอบเลยอยากได้รสชาติเข้มข้นใส่เยอะอยากแห้งๆจืดๆก็ใส่น้อย
เขาใส่เท่าไหร่
ใส่ประมาณหนึ่งทัพพีอ่ะ อ่าผมเห็นเชฟป้อมใส่ประมาณทัพพีหนึ่งประมาณนี้ หมับเข้าให้ ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากนะครับแล้วก็สีเนี่ยออกเป็นผัดไทยแล้วพอตัวซอสมันเริ่มเคลือบเส้นแล้วฮะทุกคนครับเชฟป้อมบอกว่าให้ใส่ถั่วงอกได้เลยใส่ถั่วงอกกับกุ้ยช่ายลงไปฮะอันนี้ปริมาณตามชอบเลยนะทุกคนนะใส่ลงไปเลย หลังจากนี้ครับผมใส่ไข่ที่เราลงไปผัดก่อนหน้านี้แล้วก็เอาขึ้นมาแยกไว้ซึ่งตอนนี้จับตัวกันเป็นก้อนแล้วด้วยไอ้นัททำนี่กูหงุดหงิดมากเลยเนี่ยใส่ลงไปฮะเอาทุกคนครับ
อ่า
ทำให้แตกๆหน่อยฮะ ผัดจนถั่วงอกสุกฮะทุกคนครับถ้าถั่วงอกไม่สุกเนี่ยมันจะมีกลิ่นเหม็นเขียวถูกไหมแล้วผมอันนี้คือเริ่มได้แล้วเป็นไงสีสันคุณนี่ผัดไทยไหมคุณ เฮ้ยได้เลยนะกลิ่นดีมากเลยนะอันนี้ผมพูดตรงๆนะกลิ่นดีมากนะหลังจากนี้ฮะทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเทใส่จานเลย
ครับพี่
จัดลงจานเลยอันนี้คือเสร็จแล้ว เสร็จแล้วผัดไทยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูทำผัดไทยเป็นว่ะ อันนี้เราตักใส่จานแล้ว
ใช่พี่
ตักใส่จานเสร็จแล้วฮะทุกคนครับใส่ถั่วไว้ข้างๆครับทุกคนครับ นี่ใครชอบกินถั่วใส่ถั่วใครชอบกินเผ็ดใส่เผ็ดนะครับผมแล้วก็ใครชอบกินถั่วงอกดิบใส่ลงไปเพิ่มได้ เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนครับไปไปมาๆทำไมเป็นกูวะเนี่ย
เราสลับกันกลางทางอะ
คือผมถ่ายแล้วแบบผมหงุดหงิดมากอะตากไอ้นี่ก็น้ำมันหยดน้ำมันเนี่ยเต็มถ้วยไปหมดคือเชฟป้อมฮะผมเข้าใจนะฮะว่าผัดไทยที่เชฟป้อมสอนเนี่ยมันเป็นสูตรอย่างง่ายง่ายมากอะไรที่เชฟป้อมบอกแต่บางคนมันโง่มาก
ใช่
มันก็ไม่สามารถทำได้จริงๆครับเชฟป้อมครับครับผมอ่ะอันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะผัดไทยสูตรโบราณสไตล์เชฟป้อมเลียนแบบมาจากคลิปที่เชฟป้อมสอนเลยเดี๋ยวหลังจากนี้ฮะเรามาลองชิมกันดูว่ารสชาติผัดไทยแบบเชฟป้อมมาดูกันซิว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหน เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะทุกคนครับว่าผัดไทยรสชาติแบบที่เชฟป้อมสอนรสชาติจะเป็นแบบไหนเฮ้ยแต่สีสันดูดีกลิ่นดูดีมากกลิ่นนี่คือผัดไทยเลยสีสันก็ใช่หน้าตาก็ใช่นะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะลองชิมคำแรกนะทุกคนนะอ่ามีเต้าหู้ด้วยต้องครบๆหน่อยสามสองไปฮะ
เป็นไง
กากเชฟป้อมเลย
จริงเหรอพี่
จริงๆคนโง่ๆเอามาทำยังอร่อยอ่ะเอาน้องยิ้มดิอ่ะคุณเดี๋ยวหาว่าโกหกกันลองชิมดู
อืมอร่อยจริงเลย
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากรสชาติแบบที่เขาขายเลยเนาะ
ใช่พี่
มีความ balance ระหว่างความเปรี้ยวความเค็มความหวานอ้าวอะไรอ่ะ
อร่อย อร่อยคำหนึ่ง
เชื่อไหมว่าเป็นฝีมือมึงเอง
เป็นเพราะผมลวกเส้นเลยนะ
รสชาติดีมากทุกคนเนี่ยใครชอบกินถั่วนะใส่ถั่วเพิ่มใส่พริกป่นเพิ่มนิดนึงนะครับผมแบบนี้ เชฟป้อมก็คือเชฟป้อม หอมมะขามเปียกเปรี้ยวเค็มหวานครบคือไม่ต้องปรุงแล้วอ่ะอันนี้คือผมว่าผมไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นเชฟป้อมนะถ้าเป็นเชฟกอร์ดอนหรือว่า Jamie Oliver มันทำรสชาตินี้ผมก็ชมนะเว้ยเฮ้ย อร่อยมาก เนี่ย อืม นะ
พี่ลืมเนี่ย
<laughs>
เนี่ยพี่แนะนำตั้งแต่ตอนต้นด้วยเลยเนี่ย
ขี้เกียจหั่นแล้วอ่ะอันนี้ก็อร่อยแล้วพอแล้วเอาเท่านี้เลย
นะ นะ
ไม่รู้ว่าอันนั้นประสบความสำเร็จหรือเปล่านะแต่อันนี้ประสบความสำเร็จครับผม
ครับผม
นะครับผมวันนี้สรุปกันเลยฮะทุกคนครับเราทำผัดไทยตามสูตรของเชฟป้อมที่เชฟป้อมสอนใน channel ของตัวเองเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะลองทำผัดไทยหรือว่าเฮ้ยหาสูตรผัดไทยลองทำตามสูตรนี้ดูอร่อยจริงฮะแล้วก็จริงๆก็ดูง่ายนะแค่คุณต้องมีจานเยอะหน่อยแค่นั้นเอง <laughs> นะครับผมอ่ะวันนี้เอาข้ามประมาณนี้เป็นเรียกว่าเป็นเทียบเท่าฝีมือเชฟป้อมแล้วกันอาจจะเทียบไม่ติดหรอกถ้าเชฟป้อมทำอาจจะออกมาอร่อยกว่านี้เยอะเลยก็ได้นะผมแต่ว่าแค่นี้สำหรับเรากินนะแม่งอร่อยแล้วนะผมหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยคนไทยเอาอาหารฝรั่งมาทำก็ผิดแปลกไปอะไรเงี้ยผมก็เลยอ่ะนำนำเสนอหลายๆแบบให้ดูกันนะครับผมวันนี้เราทำอาหารไทยโดยเชฟที่เชี่ยวชาญเรื่องอาหารไทยมาสอนแล้วลองเอามาทำตามและสรุปว่าอร่อยมากฮะทุกคนครับใครอยากทำลองไปทำตามกันได้เลยนะครับผมแล้วก็วันนี้ช่อง EaterOat ขอลากันไปก่อนดีกว่านะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าเนาะแล้วก็ถ้าสมมติคลิปขนมถ้วยหลายคนบอกเอ้ยไม่เห็นมีเลยก็คือไม่สำเร็จนะ <laughs> ง่ายๆแค่นั้นเองนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้อร่อยมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมและถ้าใครชื่นชอบดูแล้วสนุกจะกด subscribe ให้ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งฮะทุกคนครับนะครับผมวันนี้เราลากันไปก่อนคร่าวๆประมาณนี้เชฟป้อมครับ อร่อยมากเตือนแล้วนะเตือนแล้วนะ อร่อยจริง